วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชม วิว อ่างเก็บน้ำห้วยยางในวันที่ 10 วันที่ 20 เนาะสิงหาคมจ้ะ พาลัดเลาะชมวิว รอบๆ ฝั่งนี้ก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำ ในชุมชนเนาะ ชื่ออ่างเก็บน้ำห้วยยาง น้ำก็เริ่มล้น ฝายแล้วก็เลยพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศนะ แบบ คนก็ออกมาหาปลากันเต็มเลยอ่ะ ชาวบ้านเขาก็ออกมาหาปลากัน นะ บอกเมื่อคืนเมื่อเช้าเยอะกว่านี้อีก แต่พี่สุธาไม่ได้มานะ เพราะว่า เนาะโอ้ ตรงนี้เป็นทางโค้งสวยๆ เดี๋ยวตุ๊บ แล้วก็ขับช้าๆ พาชมวิวสองข้างทางไป นี่ว้าวมีควายด้วยฝั่งนู้นอันนู้นจะเป็นบ้านเตาเหล็ก นี่เราตีโค้งมาทางด้านนี้ ชมไปเรื่อยๆจ้า ด้านหน้าถึงจะเป็นที่ ตรงเป็นฝายน้ำล้นเนาะฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นบริเวณ ห้วยยางหรืออ่างเก็บน้ำห้วยยาง ดอกบัวหลวงสีเย้ายวนค่ะสีชมพู ฉันไม่ลงไปหรอก น้ำมันลึกค่ะ โอ้ยมีปูด้วยนะปูขึ้นมันตายนี่พี่น้องดูตัวสวยๆอ่ะ ปู ว้าว เนี่ยเห็นไหม บริเวณอ่างเก็บน้ำ เลิศ ชมวิวไปเรื่อยๆนะคะตอนนี้ฝนก็ตกลินๆนะ ตกใส่หน้าไทยบ้านอยู่ ขี่รถต้านลมเนาะ โอ้โหเนี่ยก็สายลมก็มาทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ จริงแล้วมันก็มาทุกทิศทุกทางนะเพื่อนๆตามภาษาพายุเนาะ ว้าวแถวนี้เขาปลูกต้นกระปะพฤกษ์แล้วก็ยางนาเยอะมากแบบเท่าเวลาออกดอกเมื่อไรจะสวยงามมากเลยนะเนี่ย ดอกกระปะพฤกษ์ ปลูกริม ห้วยยางเนี่ยข้างๆนะปลาน็อกน้ำลอย เขาบอกว่าเมื่อคืนเนี้ย คนมาเยอะมากเลยมาหาปลา สายๆก็คงกลับไปนอนกันแล้วแหละ ฝนตกลินกลับไปหาลูกหาเมีย ว้าว เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆจอดรถตรงนี้เนาะ แล้วก็ชม น้ำดู ว้าวเขาหาปลากัน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะจะจอดตรงนี้แหละ นี่เพื่อนๆนี่เลยตรงนี้เลยจะพาดู เนี่ยขออนุญาต เอามือถือออกจาก อันนี้ตรงหน้าอกก่อน เห็นแล้วเห็นไหม เราก็มา เจอน้ำตกห้วยยาง น้ำตกห้วยยางสั่ง อ่างเก็บน้ำห้วยยาง น้ำก็ตกโจกๆแล้วจ้า อ่างเก็บน้ำห้วยยางน้ำก็ตกโจกๆแล้ว พาเดินดูนะ สวยๆนี่คนเขาก็มายืนดู น้ำตกกัน อย่ามากระโดดนะจ๊ะ สู้แรงน้ำไม่ได้นะคะ น็อกเอาท์อย่างเดียว เนี่ยขนาดคนหาปลาเขายังหาอยู่ตรงนู้นกัน เพื่อนมาเดินดู หาปลาอะไรกันไม่รู้ ปลาขาวเนาะ ปลาขาวปลาข้าวกัน ว้าว ได้ปลาอย่างเนาะเบิ่ง อุ้ย เขาก็มาใส่มองใส่อะไรกัน ป่าเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆชมวิว เนาะ ชมตรงนี้ก่อนรอบอ่างเก็บน้ำฝั่งนี้นิดนึงแวบ ว้าวตรงนี้เขารอกห้วยยางนะเนี่ยเอาวัชพืชขึ้นมา ลอกห้วยยางเนี่ยเอาวัชพืช ขึ้นมาเลยนะเพื่อนๆจะพาขับไปถึงนู้นเลย ไปชม เนาะ ได้เห็นบรรยากาศ ว้าว ก็คือใช้โป๊ะเรือลงไปเลยนะ ก็ใช้รถเครนรถตักวัชพืชขึ้นมา แล้วก็มาทิ้งไว้ทั้งสองฝั่งนี้ ก็ขับรถระวังนิดนึง เดี๋ยวถนนลื่น ว้าว อยากเห็นเราก็ไปดูนะจ๊ะ ไม่อยากเห็นก็ไม่ต้องมาดู โอ้ มีจอกมีแหน อ๋อ เขาจะทำอะไร คือปรับตรงขอบเนาะ เอาวัชพืชขึ้นแล้วก็แต่งขอบอ่างใหม่อะไรเงี้ย ว้าว สวยมาก เราก็มาในวันฝนตก อ๋อ คนก็จะมาขายกัน โอ้นะ ต้นไม้ รอบอ่าง เขาเรียกว่าปรับภูมิทัศน์ ต้นไม้รกๆ ตรงริมห้วยอย่างเงี้ย เขาเอาออกเลยพี่น้อง ริมเนี้ยเอาออกให้หมด โอ้ ต่อไปพุ่นละ สงสัยจะทำแบบว่าเป็นบันไดลงไปเนาะ ทำฝายกั้นอย่างเงี้ย พัฒนาใหม่ โอ้ ข้างหน้านี่ต้นไม้มันก็อย่างนี้ เราก็จะค่อยๆไป ถ้าเราอยากเห็นเราก็ต้องมานะเพื่อนๆ เขาก็จกหนองจกอย่าง เราก็จะมาดูกัน โอ้ หาปลา ว่างก็มาหาปลานะ กระเทยก็มาขี่รถเลาะ ได้ทริป ขี่รถเลาะดู เดี๋ยวจากนั้นจะพาไปชมทุ่งนาต่อนะ คิดว่าเนี่ยถึงข้างหน้านี้แล้วคงจะต้องกลับแล้วแหละ เพราะมีทางรถบรรทุกแล้วก็รถตัก จอกแหนเต็มไปหมดเลยเพื่อน ว้าว เราก็ขอเลี้ยวกลับตรงนี้เนาะ นิดนึง เดี๋ยวเราต้องไปหากับข้าวอีก โอเค นี่เราก็เห็นอ่างเก็บน้ำห้วยยางด้านขวามือ อันนี้ก็คือจากทิศตะวันตกออก มุ่งไปทางทิศตะวันตก บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้เนาะ โอ้เขามาขุดลอก จอกแหนที่มันยกลกนี่ในนี้เอาออกให้หมดเลยอ่ะ อ๋อ นี่หรอ ตรงนี้หรอ อ๋อเขามีฝายกั้นอย่างนี้นะคะ ต้นไม้ต้นไหนที่แบบว่าเขาไม่เอาเนาะ เขาก็ไถทิ้ง เหลือไว้แต่ต้นไม้ที่แบบอันนี้แล้วนี่ อ๋อมีต้นขี้เหล็ก ต้นขี้เหล็กต้นสะเดาวต้นกระปะพฤกษ์ ว้าว ไทยบ้านจะรอดไปเลยนะคะ ว้าว นู่นเกาะกลางน้ำ คนก็ออกไปหาเรือ พายเรือออกไปหาปลา ในเกาะกลางน้ำ กลางห้วยยางเขาบอกว่าตรงกลางนั้นจะมีทั้ง ไข่เต่า ไข่นกเป็ดเต็มไปหมดเลย ถ้าไปสร้างรูปปั้นพญานาคตรงกลางได้ก็ยิ่งเลิศเลิศนะคะ ฟ้าเลิศค่ะเลิศโอ้ คุณพ่อใหญ่เราไปพายเรือ หาปลา เราก็มาถ่ายในวันฝนตกให้เพื่อนๆดูเนาะฝนตกลิ่นๆพี่น้องเป็นจังหวะช่วงๆอ่ะเดี๋ยวมีแรงเดี๋ยวแรงเดี๋ยวช้าเดี๋ยวแรงเดี๋ยวค่อยอย่างเงี้ยฝน วันนี้ไทยบ้านก็ทำผมได้5 หัวละ วันนี้ตัดผมในชนบทบ้านเราได้500แล้วดีใจแล้วนึกว่าฝนตกจะไม่มีคนมาจากนั้นก็เลยออกมาเก็บภาพ ให้เพื่อนๆได้ชมกัน จากนั้น เราก็จะเลี้ยวซ้ายเนาะเพื่อกลับบ้านกัน เลี้ยวซ้ายจ้ะเนี่ย ถนนบ้านค่อยก็จะคอนกรีตหมดละเพื่อนๆคอนกรีตเนาะในชนบทบ้านเรา มีคอนกรีตมีอะไร ไป แล้วเราก็ ค่อยๆไปอย่าขับเร็วนะคะถนนลื่นเพื่อจะได้ชมวิวกัน ก็ค่อยๆไป บรรยากาศรถได้ ร้านกับข้าวขายไหม ขายอยู่ ร้านกับข้าวขายอยู่ ระวังรถ เลี้ยวก่อนซื้อกับข้าวก่อน ตึ๊บ ตึ๊บ จอดตรงนี้แหละ อยากได้อาหารกับข้าว มีกล้วย มีผักผลไม้นะเป็นของชุมชนเขาค่ะ กะเพราอยากได้แกง อันนี้แกงปลาติโท เอานี้ละค่ะ อุ่นๆ ขนมก็มี ขอบคุณค่ะ คุณติดตามขนมจีน ได้กับข้าวแล้ว แล้วก็จะไปต่อเพราะเพื่อนๆเป็นรอชมทุ่ง ต่อ คลิปนี้ยาวๆเลย ยาวๆเลยค่ะ ซื้ออาหารเสร็จแล้วก็จะพา เพื่อนๆไปเลาะต่อ มองซ้ายมองขวานะตึ๊บตึ๊บแล้วก็จะเลี้ยว ขวามือเข้าบ้านหนองเมย